สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้พามาดูดีแม็กซ์ 4ประตูนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนจากตู้พื้นนะครับเป็นตู้ยกเบาะพิงนะครับ ของเดิมก็ ตู้พื้นนะมันก็จะยื่นๆหน่อยนะครับแล้วก็ แต่ของเดิมเขาไม่สูงนะครับพอนั่งได้แต่ว่ายื่นนะนั่งห้อยขาลำบากนะก็ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นชุด12นิ้วยกเบาะพิงเลยก็คือทำใหม่หมดเลยนะครับก็ รายละเอียดก็จะมีเพิ่มเติมจากงานเดิมมาบ้างแล้วก็แต่คันนี้เปลี่ยนสินค้าเยอะหลายหลายรายการนะครับก็ เป็นงานทำเพิ่มแล้วกันนะเป็นรูปแบบให้ดูก่อนนะครับสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะทำตู้พื้นหรือตู้พิงดีนะครับก็ให้ดูจากตรงนี้ครับ เป็นแนวทางนะครับ ช่องว่างระหว่าง ตรงนี้นะครับกับโซนเนี่ยนะฮะคืบหนึ่งอันนี้จะคืบหนึ่งนะครับแต่ถ้าทำตู้พื้นมาเนี่ยตู้พื้นมันจะเหลือนิดเดียว แล้วก็ตรงตัวนั่งเนี่ยมันจะกว้างนะกว้างมันก็จะนั่งห้อยขาลำบากหน่อยแต่ถ้าอยากได้ก็ โอเคจัดให้ได้นะครับถ้าสนใจถ้าจะทำนะครับแต่ว่าตู้ไม่มี สั่งทำตู้ไม่ได้นะครับตู้พื้นผมไม่ได้ทำมานานละส่วนใหญ่ผมจะทำเป็นตู้ยกเบาะพิงแบบนี้นะก็องศาเอียงใกล้เคียงเดิมนะก็มีเบาะนั่งเบาะพิงให้นะครับ นะก็สำหรับท่านที่ชอบตู้พื้นก็บอกได้นะครับตกได้แต่ว่ามันจะยื่นนะครับยื่นแล้วก็สูงนะถ้าเป็น12นิ้วก็จะสูง ยิ่งจะเป็น220ก็จะยิ่งสูงขึ้นไปใหญ่นะแต่อันนี้มันเตี้ยนะ เตี้ยก็เตี้ยมากแล้วดูจากแนวนี้ครับ แนวอย่างนี้ ตรงม้านั่งเนี่ยมันไม่สูง ตรงที่นั่งเนี่ยครับตรงที่นั่งเนี่ยมันไม่สูงมันจะสูงอยู่แค่10นิ้วมันก็ตอนนี้มันยื่นเท่ากับเดิมๆของรถเลยผมเบาะเดิมรถเลยนะครับแล้วก็ความสูงนี่ก็เท่าเดิมเลยนะครับ ก็จะมีที่ล็อกเข็มขัดนิรภัยอะไรให้ครบเลยนะครับสำหรับท่านที่ อยากให้มันดังแล้วก็นั่งสบายด้วยนะก็ถามว่ามันเหมือนเดิมนั่งเหมือนเดิมของรถไหมมันไม่เหมือนแล้วครับแต่ว่าเดินทางไกลได้ไม่เมื่อยนะแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ในวันที่ฝันพลันเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใดเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายที่อาจจะหนาวแต่ขอก็เธอกลับใจ คุยกันพลาดไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเจ้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีคนว่างไปกอดเธอ ฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป พัดไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกล ทำให้หน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหัวใจ ผมพาเป็นสิบปืนก็ยังไม่อุ่นหัวใจ นานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันละเมอว่ามีเธอนอนข้ กายตอนที่กอดหมอนข้างและจินตนาเป็นหวานใจ จะถึงวันนั้นเมื่อไรจะกอดให้หายคิดถึงเลย จะกอดให้หายคิดถึงเลย ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดแทนทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สนใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีคนฟังไปกอดเธอ อยากใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นโคตรมีความสุขอยากหยุดเวลาไว้ในตอนที่เคียงข้างคิดถึงฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอ ก็จะคือหวานใจตลอดอยากมีคนฟังไปกอดใจ
โอเค เดี๋ยวพาดูรายละเอียดงานติดตั้งกันครับ คันนี้เป็น งานติดตั้งใหม่นะครับ ของเดิมนี่รื้อออกหมดเลยนะครับ ก็ไม่ได้แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็ เหลือฟิวส์เนี่ย <laughs> มีฟิวส์ใช้ของเดิมอยู่ 2 ตัวเนาะ แต่ว่าพวกสายเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย เพราะว่า เดิมเขาติดมานานแล้ว ตั้งแต่ป้ายแดงก็จะสายมันหมดอายุแล้วผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะ คันนี้จะใช้เครื่องเล่นเดิมร่วมกับบลูทูธเสริมนะครับ แล้วก็ใช้ P7 แบนนะฮะ แล้วก็ มีเจาะที่วัดโวลต์ให้นะฮะด้านหน้านี่ ส่วนงานติดตั้งด้านหลังเนี่ยตัว damp นะก็จะมี damp เพิ่มที่หลังคาแล้วก็แผงหลังนะ ส่วนพื้นเนี่ย damp มาแล้วนะก็ไม่ต้อง damp ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ ส่วนแผงประตูเนี่ยเราขึ้นใหม่นะเป็น 8 นิ้วข้างละ 3 ดอกนะ ก็ติดตั้งเสียงแหลมที่ปลายประตู ก็ตามสมัยนิยม เป็นเน้นแนวฟังนอกรถนะฮะ กับรองรับกับพลังเบส 12 นิ้วแม่เหล็ก 220 เนี่ยต้องใส่ดอกเยอะหน่อยนะ บางคนถามว่าทำไมต้องใส่เยอะ ก็แรงนะครับ เบสแรง ถ้าเบสแรงแล้วเสียงกลางไม่ชัดก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ คันนี้จะใช้ลำโพงเป็น speaker plus หมดทั้งคันเลยนะครับ ตั้งแต่ลำโพงหน้ารถ แล้วก็ลำโพงประตูเสียงกลาง แล้วก็เสียงแหลม แล้วก็ sub ที่เป็น 12 นิ้วแม่เหล็ก 220 เนี่ย ก็จะเป็น one band หมดเลยนะครับ ส่วน power amp ที่ขับ sub เนี่ย ก็จะใช้เป็น 2,500 วัตต์ RMS นะ แล้วก็ ส่วน power amp ที่ขับเสียงกลางเนี่ย จะใช้เป็น class D ทั้งหมดนะ ใช้เป็น class D ทั้งหมดเลย 2 ตัวนะ ถามว่าระบบไฟพอไหมคันนี้ไม่พอนะครับ แล้วก็คันนี้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม ไดเป็นไดเดิม แล้วก็แบตเดิม แบตลูกเล็กด้วยนะครับ ไม่ใช่แบตลูกใหญ่เนาะ ก็คันนี้ใช้เป็น ใส่เป็นชุดคาปาแม็กเวลไปชุดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ออกโชว์เท่าไหร่เราโชว์เท่าไหร่ก็เน้น switching เป็นหลักเปิดอยู่บ้านอะไรประมาณนี้ครับ นะฮะ ก็แต่ถามว่าถ้าออกโชว์ไฟพอไหมก็ทำเหมือนรถโชว์ทั่วไปแหละครับก็คือว่า เร่งรอบเครื่องซะหน่อยนะไฟเครื่องก็จะไม่พอใช้ถ้าเร่งรอบเครื่องสักพันรอบ1,200รอบประมาณเนี้ยก็ไฟพอใช้แน่นอนนะครับ เพราะว่าไดที่มากับรถส่วนใหญ่เนี่ย ฟรีเครื่องไม่ค่อยชาร์จนะครับมันไม่เหมือนไดที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่เนี่ยพวกนี้จะทำเพิ่ม เวลาฟรีเครื่องหนึ่งมันจะชาร์จสุดเลยนะ แต่ถ้าไดที่มากับรถเนี่ยเกือบทุกยี่ห้อนะครับมันจะ ฟรีเครื่องไม่ค่อยชาร์จหรอกบางคนว่าติดเครื่องแล้วทำไมไฟไม่พอ ก็คือไดเรามันยังไม่ทำงานมันทำงานที่รอบมันประมาณ 1,000 ถึง 1,200 อะไรประมาณนี้ครับ นะฮะก็ ถ้าไปเปิดโชว์ทำงานโชว์เนี่ยคันเนี่ยแค่เร่งรอบหน่อยนะหนุนคันเร่งนิดนึงก็ ไฟพอแล้วครับเพราะ มันมีคาปาแม็กเวลอยู่ ก็ แต่บางคนเนี่ยอยากได้เป็นตู้มานั่งเหมือนเดิมตู้นั่งเหมือนเดิมแล้วก็อยากได้มีเบาะเดิมๆไว้ดูแล้วมันดูเดิมแต่จริงๆ12นิ้วมันสูงนะครับ ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสูงอะไรเนี่ยก็ทำได้นะครับทำได้แต่ถ้าท่านต้องการแบบ ใส่สเปคสูงๆใส่สเปคใหญ่แต่อยากได้ให้ตู้มันเตี้ยอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะ ตู้พิงจะจบกว่านะครับถ้าจะเล่นทั้งทีเล่นตู้พิงดีกว่าครับเพราะว่า ตู้มันขนาดใหญ่แล้วก็ปริมาตรใหญ่กว่านะ ความดังของเบสเนี่ยมันจะมาจากปริมาตรตู้เนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับ นะก็มีผลมากๆเลยนะ ฝากไว้อีกหนึ่งแนวทางนะครับ ก็เป็นตู้ยกเบาะพิงนะ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ที่ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-644-0504 ผมแนะนำให้โทรนะครับสะดวกกว่าเพราะว่าที่ร้านจะ มี ช่องทางการติดตามเยอะแล้วก็ตอบไม่ค่อยทั่วถึงเนี่ยตั้งแต่ TikTok YouTube แล้วก็หน้าแฟนเพจเนี่ยก็จะตอบไม่ค่อยทั่วนะก็ถ้าท่านที่สนใจเนี่ย แนะนำให้โทรคุยเลยดีกว่าครับนะ โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ